ข่าวดี ข่าวดีสำหรับผู้ประกอบการที่มีแรงงานต่างด้าว และบริษัทที่นำคนต่างด้าวเข้ามาทำงานในประเทศ บริษัทซันเดย์และบริษัทไทยพาณิชย์โปรเทคจำกัด ได้เปิดตัวแผนประกันสุขภาพแรงงานต่างด้าวและผู้ติดตาม ครอบคลุม สี่ สัญชาติ กัมพูชา ลาว เมียนมา และเวียดนาม สมัครง่าย ได้ทันทีไม่ต้องตรวจสุขภาพ ได้รับความคุ้มครองทั้งสุขภาพและอุบัติเหตุ แถมยังคุ้มครองอาการข้างเคียงที่เกิดจากการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้ด้วย คุ้มแบบนี้รีบสมัครเลยค่ะ
กรณีนำเข้าแรงงานต่างด้าวตามบันทึกข้อตกลงของรัฐ หรือ เอ็ม โอ ยู สามารถใช้แผนประกันสุขภาพนี้ได้ไหมครับ
สามารถซื้อได้ค่ะ โดยเมื่อนายจ้างหรือบริษัทนำเข้าแรงงาน ได้บัญชีรายชื่อของแรงงาน เอ็ม โอ ยู มาแล้ว สามารถมาซื้อประกัน เพื่อแนบเอกสารไปจ่ายใบอนุญาตทำงานได้ทันที
ถ้าแรงงานประสบเหตุหรือเจ็บป่วย นายจ้างต้องสำรองจ่ายไหม
ไม่ต้องกังวลค่ะ เรามีพันธมิตรโรงพยาบาลชั้นนำทั่วประเทศ ตรวจเช็คได้ตามลิงก์นี้เลยค่ะ
ผมมีแรงงานต่างด้าวตามมติคณะรัฐมนตรีลงวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามารถซื้อประกันสุขภาพแผนนี้ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ แรงงานที่ยื่นบัญชีรายชื่อตามมติคณะรัฐมนตรี ลงวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในระหว่างรอสิทธิประกันสังคม สามารถซื้อประกันในแผนนี้ได้เลย เช่นเดียวกับแรงงาน เอ็ม โอ ยู ค่ะ หนึ่ง การเข้าพักรักษาตัวสูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อครั้ง สอง การรักษาพยาบาลที่ไม่ได้เข้าพักรักษาตัว หนึ่งพัน บาทต่อครั้ง ต่อวัน สูงสุดไม่เกิน สิบห้า ครั้ง สาม การเสียชีวิต สูญเสียอวัยวะ หรือทุพพลภาพถาวร หนึ่งแสน บาท สี่ ค่ารักษาพยาบาลจากผลกระทบในการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า หนึ่งแสน บาท เบี้ยประกันภัยเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุ้มครองถึง หก เดือน หมดกังวลเรื่องการดูแลแรงงานต่างด้าว ให้บริษัทซันเดย์และไทยพาณิชย์โปรเทคดูแลให้ สมัครง่ายๆแค่สแกน คิว อาร์ Code นี้ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรต่อไปนี้ค่ะ Sunday Customer Service ฝ่ายประกันภัยแรงงานต่างด้าว ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง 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 เราพร้อมดูแลให้ประกันภัยต่างด้าวเป็นเรื่องง่าย